ค่ะจากคำถามที่ว่านะคะทำไม MX Protein เนี่ยเหมาะกับผู้ป่วยนะคะต้องบอกว่า MX Protein หรือโปรตีนจากพืชเนี่ยเหมาะสำหรับในการที่จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เสริมให้กับผู้ป่วยค่ะเนื่องจากว่านะคะอันดับแรกเลยผู้ป่วยนะคะต้องการโปรตีนในการที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะดังนั้นได้จากอาหารอย่างเดียวอาหารหลักคงไม่เพียงพอและที่สำคัญเลยถ้าอาหารหลักของผู้ป่วยนะคะเป็นโปรตีนจากเนื้อโดยเฉพาะเนื้อแดงหรือจากนมเนี่ยมักจะมีปริมาณไขมันหรือคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงค่ะซึ่งไม่ดีต่อผู้ป่วยต่างๆอย่างเช่นผู้ป่วยโรค NCD นะคะหรือโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรังก็คือโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจนะคะโรคหลอดเลือดโรคมะเร็งในกลุ่มนี้ค่ะนะคะการรับประทานโปรตีนจากเนื้อแดงอาจจะไม่เหมาะกับผู้ป่วยนักนะคะดังนั้นการเปลี่ยนมาเป็นโปรตีนจากพืชเนี่ยก็จะทำให้เสริมสร้างส่วนที่สึกหรอแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลลดไขมันลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆเพิ่มเติมนะคะอันนี้อ้างอิงจากสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกานะคะหรือว่า American Heart Association ค่ะได้ตีพิมพ์เมื่อปี 2020 นะคะเขาบอกว่านะคะผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจในอายุเฉลี่ยประมาณ 50 ปีทำการทดลองในคนประมาณ 37,000 คนค่ะนะคะเขาได้ผลออกมาว่าเพียงแค่เปลี่ยนโปรตีนจากเนื้อแดงนะคะ1มื้อเท่านั้นค่ะต่อวันนะคะเป็นโปรตีนจากพืชจากธัญพืชนะคะลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้ถึงประมาณ 40% เลยด้วยกันแล้วก็มีการวิจัยนะคะเพิ่มเติมในเรื่องของโรคมะเร็งค่ะเขาบอกว่านะคะถ้าเรากินเนื้อแดงเยอะๆเนี่ยวันหนึ่ง1ขีดเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสการเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งหลายเปอร์เซ็นต์ด้วยกันค่ะดังนั้นนะคะการเปลี่ยนโปรตีนเนื้อแดงหรือโปรตีนจากนมเนี่ยมาเป็นโปรตีนจากพืชก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ลดโอกาสการเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะผู้ป่วยค่ะนะคะบางครั้งป่วยเยอะนะคะหรือสูงอายุด้วยป่วยติดเตียง ต้องการโปรตีนมากกว่าคนปกติค่ะนะคะคนปกตินะคะอย่างเช่นโอหรือว่าคนแข็งแรงทั่วๆไปเนี่ยก็มักจะต้องการโปรตีนปกติประมาณ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันค่ะแต่ผู้ป่วยติดเตียงนะคะต้องการประมาณ 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันดังนั้นผู้ป่วยติดเตียงก็มักจะรับประทานอาหารได้น้อยอยู่แล้วนะคะการรับประทานโปรตีนจากพืชเสริมเข้าไปก็จะเป็นตัวที่ย่อยง่ายนะคะดูดซึมไวแล้วก็รับประทานง่ายด้วยค่ะก็จะทำให้เราได้รับโปรตีนที่เพียงพอแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็จะทำให้แผลกดทับต่างๆเนี่ยหายได้เร็วขึ้นด้วยนะคะดังนั้นค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีที่ทำให้ผู้ป่วยได้รับโปรตีนแล้วก็ไร้คอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันต่ำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ